สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่เจวัน Official ค่ะ รัด หน้าข่อยคือซีดซีดเซียวเซียวแถมมื้อนี้ หน้าบ่ถือแป้งติ <laughs> คือซีดแท้ ขยับไปใกล้ๆนิดนึงสิ มันมันมืดมืดเออ หน้ามันไม่ไม่โดนแสง หน้ามืดไปหน่อย สวัสดีวันที่สามนะคะ วันจันทร์ที่สาม โอ้ยบ่ายสามแล้วสิ อีกจากพักก็สิออกไปตลาด เดี๋ยวไปตลาดนัดค่ะทุกคน หาซื้อกับข้าว หาซื้อกับข้าวกับปลาก่อน ทาลิปสติกก่อนพี่น้อง ปากข่อยคือซีดแท้ เติมสีสันกัน เอา เลอะ อืม พอใครเนี่ย มีสีมีสันขึ้นมาแน่ ชีวิตมันหงอยเหงาเศร้าสร้อยค่ะ มันเงียบเกิน ไม่มีงานทำ ช่วงหลังเกษียณ บ่มีเวียกหยังดอกดอกค่ะพี่น้องนี่ หาเอากางเกงยีน จริงๆตัวนี้เป็นกางเกงยีนขายาวนะคะ ไม่ใหญ่ไม่ก็ตัดเป็นขาสั้น เพราะว่าเป็นคนชอบใส่กางเกงยีนเนาะ ตัดเป็นขาสั้นค่ะ สั้นแล้วพับแล้วตัดเรียบร้อย เก็บเรียบร้อยก็ นี่ค่ะ มาตัดมาแงะมาแคะ เป็นคนชอบใส่กางเกงขาด กางเกงดีๆบ่มักมักให้มันขาดขาด ย่อยๆอย่างสิไหม เหมือนตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวตัวตัวนี้ก็ทำเอง นี่ ตัวนี้ก็เฮ็ดเองค่ะพี่น้องนะคะ เฮ็ดให้มันขาดขาดนี่ มักมักกางเกงขาด กางเกงติดแอร์นะคะ วิธีการทำ เราผลิตกางเกงแบบเป็นตัวเดียวค่ะ เป็นกางเกงตัวเดียวในโลกไม่มีของใคร มีแต่ของเราคนเดียวนะคะ ใส่แว่นก่อน อุปกรณ์ก็มีกรรไกรค่ะ อันนี้เอาไว้ตัดกรรไกรน้อยเอาไว้ตัด วิธีการก็คือเราก็เช็ค เราเฮ็ดจังไดเฮาเฮาจังสิ จังสิเอ เอาให้มันขาดหม่องใดจังสิแหม ถ้ารู้รู้ว่าเราจะเอาลงตรงไหนเราก็ ตัดเลยนะคะ พับกลางนี่ก่อนก็ได้ ถ้าเราจะเอาขาดตรงนี้นะคะ พับกลางเราก็ ก็ตัด อยู่อยู่ที่ว่าเราจะจะเอาเยอะ เอาใหญ่มากน้อยแค่ไหน เพราะ ตัดแล้วค่ะนี่ ตัดเป็นช่องเป็นรูแล้วก็ ใช้โครเชต์ค่ะ เข็มก็เรียกเข็มโครเชต์ เกาะ เกาะเส้นได้ เกงขายาวแล้วมัน บางทีเรา ใส่แล้วมันร้อนค่ะ ก็เลยตัดขา เอามาตัดขาใส่ไว้ใส่เล่น นี่ค่ะ แล้วก็เขี่ยเขี่ยขึ้นมา มันก็จะ กระเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ สะกิดสะกิดมันขึ้นมา ด้าน นี่ค่ะ เราก็จะได้ เป็นรูๆแบบนี้แล้วนะคะ ด้านล่างนะคะ นี่ สำหรับฝั่งนี้ก็ อันนี้เราตะกุยมา นิดนึงแล้วนะคะ อันนี้ด้านใหญ่ เดี๋ยวด้านนี้ทำให้เสร็จก่อนค่ะ เดี๋ยวจะทำด้านนี้ให้เสร็จก่อน โอ้น้องป๋อมแป๋มไลฟ์สด
แสดงว่ามันขายดีแต่ว่าสูตรน้ำจิ้มสูตรยำสูตรอะไร พี่เลอะแกเคยไปทำร้าน แล้วก็ทำอาหารอร่อยกติเขียนไว้แล้วก็จะทำไว้จะทำไว้เขียนไว้ว่าอันนี้กี่ช้อนน้ำจิ้มตักใส่เท่าไหร่ สมมุติ พี่ยุ้ยกับพี่เลทำด้วยกันพี่ยุ้ยก็ช่วยได้เพราะว่ามันมีสูตร สวัสดีแม่ยายไหมค่ะ
สวัสดีไม่ใช่ไหมน้องป๋อมแป๋ม
จะไปอุดหนุนครอบครัวก่อนค่ะ เอาเป็นขายหมูกระทะขายย่ำละกะ อยู่ใน feel แบบว่านั่งนั่งชิลอะค่ะ
ฝั่งนี้เสร็จแล้วค่ะ อันนี้นะคะ ฝั่งนี้เสร็จแล้ว ฝั่งนี้เราก็ จวนแล้วค่ะ การทำกางเกง รุ่งริ่งนะคะ ขากางเกงรุ่งริ่งขาดขาด สไตล์ ไม่ใช่ใหม่นะคะ ไม่ใช่ใหม่ชื่นชอบแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ควักควักควัก โอ้ยน้องป๋อมแปม กับพี่ฮอดดี้นะคะ สิเปิดร้านหมูกระทะค่ะพี่น้อง อยู่หน้ามน กาฬสินธุ์ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเด้อค่ะ เพิ่นว่า อันสไตล์แบบ อินดี้อินดี้แหม อยู่บ้านสวนแหมอุ้ยบรรยากาศงามค่ะบรรยากาศงาม อันเราว่าเราบ่ได้ลงทุนอันหยังหลายเพราะว่า เราไปเซา โอ้เราเราบ่ได้ไปเซาเราไปเอาที่ อ่าของพี่ฮอดดี้มี ที่ทั้งหมดสิบไร่อยู่ตรงนั้นนะคะกำลังหาซื้ออยู่ กำลังหาซื้ออยู่ว่าสิซื้อร้านหยังดีว่าซั่นพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็ ไปเด้อพี่น้องเอ้ยไปให้กำลังใจ ไปให้กำลังใจอัน น้องป๋อมแป๋มกับพี่ฮอดดี้กับพี่เล่ค่ะ เพิ่นก็ เพราะว่าอัน สาวน้อยลำเพลินโชว์บ่ใครมีงานนะคะ บ่ใครมีงานหรอกก็ ก็น่าเห็นใจค่ะทุกคน อัน ก็ต้องมีค่ากินค่าอยู่ค่า ดูแลลูกต่างๆเนาะอันนี้ก็ น่าเห็นใจก็ต้องหาอาชีพเสริมมาอีกหนึ่งอย่างนะคะช่องทางการหาเงินก็คือเปิดร้านขายหมูกระทะ ซึ่งพี่ฮอดดี้แล้วว่าเราเคยเปิด เปิดร้านแบบนี้มาแล้วเคยเคยมาแล้วว่าสั่นพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปอุดหนุนค่ะไปให้กำลังใจเพิ่นสิไลฟ์สดทุกมื้อเด้บัดทีนี้ ป๋อมแป๋มจะไลฟ์สดทุกวันนะคะ ตอนเย็นว่าสั่นจากโมงเดี๋ยวรอหาติดตามเบิง ร้านจะเปิดอย่างเร็วที่สุดก็วันที่สิบห้านะคะ สิบห้าเดือนนี้ล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ยอันแค่แค่เพิ่น อันตั้งร้านว่านั่นโอ้เป็นตาปวดเป็นตาเบิ้งค่ะพี่น้องกำลังใจคือสิหลายอยู่ดอกนะคะ การทำหมูกระทะอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหน ถ้าน้ำจิ้มอร่อยเนาะ คนก็จะไปเข้าไปชมเข้าไปชิม เพิ่นสิเปิดเป็นเต็นท์พร้อมเด้ ไอ้เต็นท์ เอ่อโซนกลางเต็นท์อย่างนี้ไหมบรรยากาศฟินๆหน้าหนาวเนาะ ขาย ขายกับข้าว เห็นน้องป๋อมแปมบอกว่าจะมียำ ว่างั้นจะมียำมีลูกชิ้นมีหมูกระทะ มีขายเครื่องดื่มค่ะ นี่ค่ะทุกคน กางเกงรุ่งริ่งไม่ใหญ่ใหม่ มีตัวเดียวในโลกค่ะ อยากเคลียร์อยากสะกิดมองใดกะ จัดการเองเฮ็ดเอง เก่งดีๆก็เฮ็ดให้มันขาด <laughs> กางเกงดีๆก็เฮ็ดให้มันขาด นี่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ได้แต่นี้ ฝั่งนี้ก็ได้นี่ค่ะ กิ่งขาดค่ะพี่น้อง ฟุยฟุยขาดขาดไว้ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวตัวนี้ก็คือกันค่ะเฮ็ดเอาเองนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย